เฮ้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้มานั่งสอนเล่นเกม หรือบอกเทคนิคที่ใครๆก็รู้กันอยู่แล้ว แต่จะมาคุยชิลๆเรื่องที่หลายคนชอบแน่นอน นั่นก็คือ ตัวละครใน อาร์ โอ วี นั่นเองค่ะ พูดตรงๆเลยนะ ตัวละครในเกมเนี้ยไม่ได้มีหน้าที่แค่กด skill ใส่กันเฉยๆ แต่มันมี character มีความรู้สึก มีเสน่ห์ที่ทำให้เราหลงรัก และอยากเล่นซ้ำๆไม่รู้เบื่อ เอาล่ะ มาดูกันดีกว่า ฮีโร่บางตัวมีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ Nakroth เลยค่ะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นไอคอนของความโหด ความเท่ เวลาใครหยิบมาเล่นทีไรทั้งเพื่อนในทีมและศัตรู คือรู้ได้เลยว่าเกมนี้ต้องเดือดแน่ๆ จุดเด่นคือความไว ความพลิ้ว และการหายตัวไปมาได้ตลอดเวลา บอกเลยว่าถ้าเล่นคล่องเนี่ย คือโชว์เหนือสุดๆ แต่ที่เจ๋งกว่าคือดีไซน์และเสียงพูดของมัน ทำให้รู้สึกเหมือนเป็นนักล่าลึกลับ ที่คอยไล่ตามเหยื่ออยู่ตลอด ต่อด้วย Violet ตัวละครสาย carry ขวัญใจแฟนๆหลายคน ความพิเศษของเธอคือ ปืนที่ยิงแรงมากๆ แถมยังพลิกปืนและยิงไกลได้อีก เวลายิงโดนศัตรูเต็มๆ คือสะใจสุดๆ character ก็ดูมั่นใจและทะมัดทะแมง เหมือนมือปืนสาวที่พร้อมจะลุยทุกสถานการณ์ เล่นทีไรรู้สึกเท่แบบบอกไม่ถูก สายเวทต้องยกให้แลกับ Zill เลยค่ะ สองตัวนี้คือของจริงสำหรับคนที่ชอบความรวดเร็ว และ combo แรงๆ ศัตรูโดนทีแทบหายไปในพริบตา แต่ก็ต้องใช้ฝีมือพอสมควร พอพลาดปุ๊บคือหลุดทันที ตัวละครแบบนี้แหละที่ทำให้เกมดูตื่นเต้นลุ้นทุกจังหวะ และพูดถึงความพลิ้ว ความเหนือมนุษย์ ต้องเป็น Lauriel เลยค่ะ character ดูสง่าเหมือนเทพธิดา แต่เวลาอยู่ในเกมคือโหดมาก ทั้งหลบ ทั้ง heal ทั้งทำ damage ได้ในเวลาเดียวกัน เวลาเจอ Lauriel เก่งๆ คือเหมือนเจอบอสใหญ่ในเกม อาร์ พี จี ที่ต้องรวมทีมกันจัดการเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีตัวละครหลายตัวที่น่าสนใจอีกเยอะเลย เช่น Butterfly ตัวนี้เป็นสาย assassin ที่เร็วและพลิ้วมาก ความพิเศษคือเข้าสังหารและหลบออกได้ทันเวลา ใครเล่น Butterfly คล่องๆ จะรู้สึกเหมือนเป็นสายลับที่ไม่มีใครจับทางได้ และดีไซน์ตัวละครกับท่า action ก็เท่มากๆ หรืออย่างเทลนัทสายยิงไกลที่หลายคนชอบ เล่นทีไรก็สนุก เพราะสามารถ support ทีมได้จากระยะไกล ยิงแรง แถม skill บางตัวช่วยให้ศัตรูติด slow ทำให้เพื่อนร่วมทีมเข้าไปได้ง่ายขึ้น ทำให้เทโอนัทไม่ได้เป็นแค่ตัวทำ damage แต่ยังเป็นตัวที่สร้างจังหวะให้ทีมได้ด้วย อีกตัวที่น่าสนใจคือคลิกซิก สาย support สุดน่ารัก แต่ก็เจ๋งมากในการช่วยเหลือทีมด้วยการ heal และ buff เวลาเล่นกับเพื่อน ตัวละครแบบนี้จะทำให้เกมดูมีมิติขึ้น เพราะไม่ใช่แค่การตีปะทะ แต่ยังต้องวางตำแหน่ง คิดว่าช่วยทีมตรงไหนได้บ้าง และเรื่องสนุกสนุกของ อาร์ วี อีกอย่างคือ ความสัมพันธ์ของตัวละคร เวลาเล่นกับเพื่อน หรือเห็นคู่ต่อสู้บางตัวร่วมทีม มันเหมือนเราได้สร้างเรื่องราวของเราเอง เช่น ถ้า Nakroth เจอ Lauriel ในเกมเดียวกัน มันจะเหมือนการปะทะของนักล่าและเทพธิดา หรือถ้า Violet อยู่กับเทล ทีมฝั่งตรงข้ามอาจโดนคุมระยะจนลำบาก ทำให้เกมไม่จำเจและสนุกมากขึ้น สิ่งที่ทำให้ตัวละครแต่ละตัวน่ารักและเท่มากขึ้น คือเสียงพูดและท่าทางเวลา skill เข้า หรือแม้แต่เอฟเฟกต์ของตัวละคร เช่น Butterfly พุ่งเข้าแล้วหมุนตัว ยิงคม ช่วยให้รู้สึกสะใจไคโอนะยิงจากระยะไกลก็ทำให้ตื่นเต้น พิกซิก heal เพื่อนก็เหมือนเติมพลังให้ทั้งทีม ตัวละครเหล่านี้ทำให้การเล่นแต่ละครั้งไม่ซ้ำกัน อีกอย่างที่หลายคนอาจไม่รู้ คือ อาร์ โอ วี มีตัวละครบางตัวที่สามารถ combo skill ร่วมกับเพื่อนเพื่อสร้างจังหวะเด็ดๆได้ เช่น คลิกซิกใช้ skill heal เพื่อน แล้วไวโอใช้ skill พลิกปืนตาม หรือ Nakroth พุ่งเข้าแล้วแลด combo ต่อ ทำให้ศัตรูแทบไม่มีโอกาสตอบโต้ การวางแผนและการร่วมมือกับเพื่อน จึงเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของเกมนี้ สุดท้ายอยากบอกว่า ไม่ว่าจะเล่นตัวละครไหน ตัวละครแต่ละตัวถูกออกแบบมาให้ผู้เล่น เล่นได้อย่างสนุก และอินไปกับบทบาทของมัน ไม่ใช่แค่ชนะหรือแพ้ แต่สนุกกับการลองตัวละครที่ต่างออกไปในทุกเกม และถ้าใครได้ลองเล่นหลายตัว จะเข้าใจทันทีว่าทำไม อาร์ โอ วี ถึงเป็นเกมที่มีแฟนๆ เล่นต่อเนื่องหลายปี เพราะไม่เคยหมดเรื่องราวใหม่ๆให้ลอง ถ้าใครสนุกกับคลิปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า ตัวละครที่ชอบที่สุดของทุกคนคือใคร หรือมีตัวละครใหม่ที่กำลังเล็งและเล่นไว้บ้าง เราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ